มาพี่น้อง มื้อนี้มากินซั่วน่องงัวพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำกันครับ ซั่วน่องงัวพี่น้อง ออกมาใหม่ๆ เลยนะครับ นี่ ต้มแล้วนะครับ มาซอยนะครับ โอ้ พี่น้อง ฮากกล้วยพี่น้องเอ้ย ฮ้อนๆ ฮ้อน ควันตวดๆ อยู่นี่ นี่พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมากินนำกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ มากินซั่วน่องงัวนำบ่าวทินเมืองบึงกาฬครับ พี่น้องเอ้ย ยุงกัดพี่น้อง โอ้ย ยุงกัดหลายๆ โอ้นะ ซั่วน่องงัวพี่น้อง โอ้ย หมากไข่สาพี่น้องเอ้ย โอ้นะ หมากไข่สาพี่น้อง มีแต่ไข่ใหญ่ๆ ได้ 3 โลพี่น้อง 3 โล 4 โลนี่นะพี่น้อง โอ้นะ โอ้ ซอยแล้วนะพี่น้อง หากะเพิ่งปรุงนะครับ น้ำซุปนะครับ น้ำซุป เมนูแซ่บๆ อีกคือเก่าครับมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ พี่น้อง โอ้ย คักๆ พี่น้องเอ้ย ได้กินอีสานบ้านเฮานะครับ เตรียมเลยละเครื่องปรุงนะครับ เดี๋ยวช่วงปรุงเดี๋ยวที่บ่าวทินจะมาถ่ายเอฟซีอีก ให้เบิ่งกัน ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ พี่น้อง ขอตัวซอยซะก่อนนะครับเนาะ พี่น้อง พี่น้อง บัดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนปรุง
ครับ ครับ ครับ
บ่าวสอนเป็นผู้ปรุงนะครับ บ่าวสอนพาไล่เป็นผู้ปรุง ซั่วน่องงัวพี่น้อง ข้าวคั่วหัวหอมลง คั่วข้าวคั่วใส่แล้ว บักพริกใส่แล้วนะครับ มาหอมบ่ทันใส่พี่น้อง โอ้ย เนาะ ตัวได้เลยว่าได้เนาะ นี่พี่น้องเอ้ย เตรียมแล้วนะครับนี่ อันนี้ผักแพวด้วยพี่น้อง
สิบ่าวสอนเท่าไหร่
ผักแพว
วันนี้ครับ เมนูซั่วงัวครับ ซั่วน่องงัว
เออ ว่าซั่นเลย โอ้ บ่าวสอนซั่วงัวนี่เลย
ซั่วน่องงัว บ่แม่นเสืองัวเลย
<laughs>
กินข้าวนำกันเด้อครับ ข้าวตอนแลงแซ่บๆ ปรุงเบิดละ บ่าวสอนเอาข้าวคั่วมาพริกลงเบิดละ
นี่พี่น้อง
หอม
ใส่หอม
ผักหอมลงเนาะ
บาด
พอดีแล้วล่ะ รสชาติก็ได้
น่ะ เก็บบ่ เอาใส่นี่นะ ล้างถ้วย ล้างถ้วย ว่ามันล้าง
ล้างถ้วยเนาะ
<laughs> ล้างหอมลง โอเค เอา มันลงอีก ขวดลงเลย
ขวด เนาะ บ่าวสอนขอซิมอีกจักคำก่อน
บ่าวสอน
เอ้ย โดนๆ ได้กินเทื่อได้เลย
หายากแล้วพี่น้องเลย
ซั่วน่องงัวเมนูวันนี้
มา เป็นไง แซ่บบ่
แซ่บครับ แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บบ่ ทินซีมก่อนเด้อ
เอามาให้เราเนาะ
พี่น้องเด้อ
เอ้ย ว่ามันเบาเท้า เอาตอนน้ำนั้นไหม
เอาจักหน่อย จักหน่อย เอาซีมเนาะ
ดีบ่ปลาแดก
เอาใส่ปลาแดกจักหน่อย ปลาแดกจักหน่อย น้ำความหอมปลาแดก เฮาสิใส่ปลาแดกนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดบ่ใส่ปลาแดกก็ได้นะครับ แต่ว่าบ่าวทิน สูตรบ่าวทินคือใส่ปลาแดกจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เอาใส่ตอน
เอา ซั่วเด้อครับ มื้อนี้บ่แม่นอ่อมครับ
เออ พอแล้ว เอาปลาแดกมาใส่
บ่ใส่แล้วแม่นบ่
ใส่จักหน่อยก็ได้ ใส่จักหน่อยก็ได้
โอ้ย แต่ซิมอยู่นี่บ่าวสอนก็อิ่มแล้ว บ่าวสอนสิเมือแล้วบัดนี้
นี่ เออ ใส่ปลาแดกจักหน่อย พอหอมอีกจักหน่อย จักหน่อย ใส่หลายเข้มหลาย ใส่หลายแซ่บหลายนี่ อ่ะ พอบัดนี้ โอ้ย
ข้าวคั่วอยู่ก่อนครับ
เอาข้าวคั่วจักหน่อย ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วตำเอง
แม่นๆ
มันหอมนะ
มันบ่แหย่ดอกตำเอง โอ้ พี่น้อง
ได้การบัด
แหม พี่น้อง ได้การ
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ นะ คลิปนี้ก็ได้ บ่าวสอนเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ก็ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า นำเสนอเมนูหยัง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เอาสั้นๆ นี่นะ
โอ้ย บ่าวสอนว่าขาดส้มพี่น้อง เอาใส่บักนาวจักหน่อย บักขาม ใบบักขามใส่อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่ส้ม ใส่จักหน่อย
ซั่วนี่บ่ใส่บักนาวมันบ่แม่นหรอก
เอาบักนาวใส่จักหน่อย ต้องอย่าเอาบักขามใส่ เอาใบบักขามใส่ ต้นบักขามอ่อน ใบบักขามอ่อนห้วย ใส่จักหน่อย ใส่จักหน่อย เนาะ พี่น้อง บาดเนาะ ใส่ไป โอ้ น่ะพี่น้อง หน้าตาของเพิ่น
ก่อนซั่วไก่ครับ อันนี้ซั่วน่องงัว
โอ้ หากินยากเนาะ บ่าวสอนเนาะ
หายากครับ
หายากนี่เพื่อจะได้ปีหนึ่ง
เพราะว่าบ่าวสอนบ่มีงัวนำบ่าวทินเด้
ปีหนึ่งผู้ได้นี่ มื้อนี้ผู้จัดการนะครับ งัวผู้จัดการออกลูกนะครับ ก็เลยได้บ่าวทินได้มาเป็นพ่อครัวเป็นเชฟอีกนะครับ
ซิมนี่ก็อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้ว
หอมเบิดทุกอย่างเลย
หอมพอดีบ่
หอมข้าวคั่ว
เรียบร้อย
ครับ